อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับ ช่อง MeowPond นั่นเองนะผมก็ วันนี้เราก็มาอัด RoV ซีรี่ดันแรงค์ EP 2 กันเลยนะ มากดเลย ก็จริงๆแล้วจะลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ว่าคลิปเสีย เฮ้ยเฮียคลิปเสีย โอ้เอาไม่ทัน กูอดอีกแล้วไม่ได้เล่นออฟอีกแล้ว แม่งไม่ได้เล่นออฟสักที ปิด
ถึงตาคุณแบนแล้ว
อันหนึ่ง จากแรกเลยนะ เฮ้ยแม่ง อันนี้กูแบนอะไร อามูราดได้นะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตอนนี้ผมว่าผมเล่นยาแล้วกันนะ ชีวิตแม่งไอ้เหี้ย คือผมจะบอกว่าผมมันไม่ได้เล่นออฟเลยเว้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
คือผมถนัด off lane ไงแต่กูแม่งไม่ได้เล่นเลยเหี้ยอาเลนเนี่ยคือชอบเอาอาเลนไป off ไงแต่แม่งไม่ได้เล่นสักที ข่วยเอ้ยชีวิตกู แม่งไม่ได้เล่นสักทีนะท่านผู้ชม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เหี้ย หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนสเปลเดี๋ยว ใช้เซตอันบนก่อน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สเปลสายป่า เดี๋ยวนี้เขาเล่นไงกันนะ มาเลย ขอแบบลามลามลามเออลามเออลามอะไรงั้นเลย แต่แม่งเอ้ย จะบอกว่าแบบ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
กูนี่คือแบบ เอาเฮ้ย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  what the fuck the fuck the fuck เชี่ยอะไรน่ะ ย้ายไปกลางดี มันไม่ถูกใจถูกชะตาเลยว่ะแม่ง ยังไงสเปลมันก็ไม่ใช่แบบไม่ใช่สเปลป่าไง
เหลืออีก10 วินาที
ก็ชิวๆไป จะได้รูปปกช่อง ไม่ดิปกคลิปจะได้ไหมเนี่ย มา เมื่อกี้ก็แคปรูปปกคลิปเป็นหนึ่งสเต็ปตึงๆ เรามาดูเลยว่ากูจะ เชี่ย โอ้โห ท้อเลยครับ แตกกูโดนกระทืบแน่ มึงดู นั่นสิ ดูโล่ทองทีมเขาสิ มัน ช่างทำร้ายจิตใจ มันทำให้เรารู้สึกกระจอกเว้ย เรายังแบบทีมกูแม่งไม่มีโล่ม่วงสักคนไหนเฮีย โวยเอ้ย <coughs> หยานก็แบกไม่ไหวเด้อ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไอ้หยานอะเล่นเก่งแต่ก็แบกไม่ไหวนะครับเนี่ย
เกมนี้รวยเฮงเฮงเฮงเกมนี้เกมศัตรูไปด้วยกันรวยแน่
เฮ้ยกูโดนกระทืบแน่ๆเลย
เกมนี้รวยแน่ศัตรูยังไม่เกิด
กระทืบสนุกไอ้ เหี้ย
To paint more is to see more.
อันนี้เดี๋ยวผมเล่นเน้น ทุบไปหนึ่งสเต็ป ปังปัง วิววิว
These are fine paints.
เดี๋ยวดิ ป้า เดี๋ยวตัวแตกเลโก้แน่มึงอะ
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
นึงนะ จุ๊บปึ๊บโป้ง ทุบหัวแตกไปหนึ่งที
A painting is like a window into the painter's mind.
ไม่รู้ดิ ช่วงนี้ผมขออัพไอ้ skill หนึ่งก่อนดีกว่า ทุบ เพราะตอนนี้เรายังไม่จำเป็นต้องไฟแรง
To paint more
ไอ้เชี่ยนี่มัน มีควย
is to see more.
อะไรมากไหมวะ อะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ย
Oh.
เหี้ยอะไรวะ
Sublime!
มันจะมาลดสเต็ปความทำไมวะเหี้ย ทำทำไม ฮะ
โจมตี
ทำไมเหี้ย
ลอเรียล HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ชิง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  ชิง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  เอาดิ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  โอ้ยเหี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ออกไม่ทัน หวยเอ้ย มันได้บัฟกูหมดเลยนะ
ใจเย็นๆ เราชนะศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
กูได้แต่เชื่อมั่นในตัวเพื่อนแหละจริง
It's an entirely new vision.
นะ ไปลำไอ้เหี้ยมังกรทองกัน
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอออีแน่เหี้ยมังกรอะ
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
เหี้ยแม่งยังหนาเลยอะ จะตายไหม
Impasto!
เห็นแล้วมันเครียดเว้ย
The ecstasy!
ด่ากูด่ากูเหี้ยอะไรนะ
Have that illustrated.
An ally has been defeated.
โอ้ยโอ้ยด่ากูด่ากู
An ally has been defeated.
ไม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
่
Enemy double kill.
ไอหอกหักนี่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Oh.
นี่ไม่ต้องตามก็ได้มั้งนะ ไอ้ยันกระหม่อมมันหิวคิวมันเอายันป้อมมากูว่า
Impasto!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้ยันกระหม่อมหิวอ่ะเอาจัด อะไร อันนี้มันจะเวทปากด้วยนะ ดาก็ไม่ให้แม่งจะเวทปากกูด้วย
To paint more is to see more.
นะ น่าไอ้เหี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้สัตว์ไม่ทันขาดคำ
กำลังไป
เฮ้ยพวกมึงไม่รู้ป่าให้กูเลยเหรอ
Uncultured brutes, all of them.
ไอ้เ หี้ยเกิน
What do they know of an artist's struggle?
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ย <coughs> ช่วงนี้เสียงก็ไม่ค่อยดีนะ อะไรไม่รู้เหี้ย เอ้าโวยตายไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy onslaught.
อยู่หาพ่อมึงเออมึงคุยอะไรกูก็ตาย
I long for the snow on Green Mountain.
Enemy double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
An ally has been
ถูกส่งออกไป
เหี้ยทีมกู
defeated.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
แม่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ขาดสนิทแป๊บ ไอ้เหี้ย
An enemy has been
แตกว่าหมดทีมไอ้เหี้ย
An entirely new vision.
defeated.
Dark Slayer ยังไม่ขอโทษด้วย
Enemy dominated.
ตัวเราไปสู้ไอ้เหี้ยถามจริง
Enemy double kill.
เฮ้ย ทีมกูแม่งโง่เง่าต่ำตุนขนาดเนี้ยมันจะเหี้ยอะไรอีกอะ
To paint more is to see more.
เฮ้ย โอ้โห
ฟ้าเรายังไม่เกิด
ความสนุกไหมมึงความสนุกไหม
You have defeated an enemy.
ก็แตกแล้วก็แตกอยู่ดี
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Have been defeated.
ใจเย็น
โอ้
An enemy has
ใจเย็นๆเราชนะ
แม่ง
been defeated.
ได้นะ
ไม่ต้องเกิดไรเหี้ยโดนขนาดเนี้ย กูโดนกดยับไม่ยับเลยอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ที่ป่าแม่งก็โดนแย่งหมดเลย โอ้ยไม่ต้องเกิดอะไรเหี้ย ขี้ป่าแม่งโดนเพื่อนแย่งทีนู้นแย่งทีไอ้เหี้ย
It's an entirely new vision.
แบบกูไม่ต้องเกิดอะไรเหี้ยขนาดเนี้ย ควย ไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
คือผมไม่รู้นะว่าแบบมันต้องเล่นยังไงแบบบลา บลาบลาหรือ
Uncultured brutes, all of them.
อะไรแบบ
What do they know of an artist's struggle?
อย่าปล่อยให้เพื่อนเล่นคีป่า คือผมไม่ใช่เก่งๆไง เนี่ย
Enemy
คือแบบตัวดับ
ขอโทษด้วย
legendary.
ขนาดเนี้ยมึงยังจะแย่งกูมึงคิดดู
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
กูจะสเต็ปไหนมาเล่น
Enemy ultimate.
เหี้ย
Enemy double kill.
โว้ย
ขอโทษด้วย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ไม่เหลือคีปให้กูสักตัวโอ้แม่งกูก็โดนเวทโคตรเยอะตัวศัตรูเวทกูแทบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
An
ป่าแล้วครับ
โจมตี
enemy has been defeated.
แล้วแม่งยังมา แย่งกูอีก
Your tower has been
ไอ้เหี้ยป่า
It's an
destroyed.
ขนาด
entirely new vision.
เลือดของฉันเหลือน้อย
พูดตรงๆไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
จะไม่เหลือป่าควยอะไรให้กูลำเลยไอ้สัตว์ตายแม่งไอ้เหี้ยทีมโง่เนี่ยอยากเล่นไรสัตว์เลยทีมแม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้คุย
กำลังไป
พ่อมึงเล่นในสัตว์เวทป่ากูขนาดเนี้ย
An enemy has been
Paint more
เล่นไรไอ้ เหี้ย
defeated.
to see more.
เว้ยถ้ากูไม่เห็นว่าไม่เป็นแรงนะไอ้สัตว์เอ้ย
Shut down.
เหี้ยแม่งเหี้ยสัตว์กูไม่เห็นว่าไม่เป็นแรงอะไอ้สัตว์กูไม่ลำไม่เหี้ยละ
Enemy onslaught.
หัวคุยวะ
ถอยก่อน
เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยมาตีนะเดี๋ยวตายเหี้ยตีแล้วเนี่ย
Your tower has been destroyed.
Brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
อารมณ์เสียนะ แต่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้อะแบบกูบอกไปแม่งมันจะฟังไอ้สัตว์โว้ย
รวมตัว
To paint more is to see more.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูก็เล่นหยาดไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วไอ้เหี้ย
Your tower has been destroyed.
แม่งยังจะไม่ให้กูเกิดอีกเหรอวะแล้วให้กูเล่นไงขนาดเนี้ยสัตว์มึงเนี่ยไอ้เหี้ยทีงี้แม่งไม่ช่วย what the fuck เนี่ย
Thrill. The ecstasy!
โอ้ยเหี้ย
Must have that illustrated!
ที่แย่งป่ากูนี่แย่งดีจังไอ้สัตว์ทีมาช่วยกูของกูขอมาช่วยตีดาร์กนิดหน่อยก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ขอโทษด้วย
Enemy bloodbath.
เหี้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Enemy double kill.
แม่งกูแบบโอ้โหกูสาห์ไม่ใช้คำหยาบหลายคลิปแล้วนะไม่อดไรไอ้เหี้ย
Ultimate.
นั่นแหละครับทุก คนผมจะเป็นไงผมเป็นงั้นแหละ
An enemy has been defeated.
ใช้คำหยาบเยอะมากบอกเลย
โจมตี
It's an
ฉี
โอ้ย เหี้ยเอ้
entirely new vision.
ถอยก่อน
ย
Your tower has been destroyed.
มึงดูย้อนไม่เอากูหมดป่าเลยมึงดูกูไม่เหลือป่าให้กูเล่นแล้ว
Destroyed. An ally has been defeated.
เนี่ย ดูถ้ามันเอาบัฟไปตรงนู้นน่ะ เว้ยกูตายแม่งไอ้สัตว์
Enemy legendary. An ally has been defeated.
โง่ชิบหาย แม่งเอ้ย โคตรโง่อะ อันนี้ก็ ถ้าส่วนตัวก็อยากจะขอโทษนะว่าเออเนี่ยหลุดคำหยาบเยอะหน่อย แต่แม่ง อดทนไม่ได้ว่ะ
Dark Slayer has been defeated.
ดู stat ป่ากู 14 เฮียกูเพิ่งฆ่าได้คลิปกูเพิ่งได้ฆ่าคลิปป่าไป14ตัว
It's an entirely new vision.
ที่เหลือเพื่อนแย่ง
รวมตัว
ไอ้ศัตรูเวทแม่งยังเวทไม่เท่าเพื่อนกูแย่งกูเลยอะ
Impasto!
เพื่อนแม่งแย่งเยอะกว่าศัตรูเวทอีกอะ แบบมันไม่กล้าให้กูป่าเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยต้องป่าก็ได้ขนาดเนี้ย ดูมึงดูความแตกต่าง เนี่ย มึงไม่เอาคลิปป่ากูไปเกือบหมดอะ
An enemy has been defeated.
ตัดเป็นไง เวลเขานำกูอย่างเยอะไอ้เหี้ย โง่ไอ้สัสควาย แม่งเอ้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
ต้องเล่นแล้วก็ได้นะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย ไม่ต้องป่าแล้ว มึงเอากูแบบไป carry แทนเลยเหี้ยขนาดเนี้ย
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Now,
Enemy
the others must be
มา หน่อยเลยเหี้ย
legendary.
ชักแม่งไอ้เหี้ย
creating art on Dream Mountain.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อยากจะแก้เกมให้นะเว้ย แต่คือมันทำไม่ได้อะ คือทำได้กูทำนะเว้ยแต่มันทำไม่ได้อะ
Onslaught.
ให้กูแก้ไงอะ เหี้ยสกอร์เขานำกูแบบโอ้โหย
ถอยก่อน ถอย
เขาแม่งไม่แบบไม่แย่งคีป่ากันอะ
Enemy legendary.
Uncultured brutes, all of them.
ไอ้เหี้ยป่า
What do they know of an artist's struggle?
มัน กระโหลงโป้งอะ กูเนี่ยแหละ
ถอยก่อน
โกรธเหี้ยอะไรเลย
ตัวติดกันไปซะ
แม่งเพื่อนไม่โง่ไอ้เหี้ย
Impasto!
แย่งคีป่ากูหมดอะ สัตว์
ป้อมในของเราถูกโจมตี
พอกูเล่นไม่ดีเดี๋ยวแม่งก็บอกกูกระจอก เหี้ยบอกป่าโง่ๆอีกสัตว์เอ้ย
ป้อมในของเรา
ดูพวกมึงทำกับกูดิ
ถูกโจมตี
เหี้ย
Enemy legendary. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Your tower has been destroyed.
คือจริงๆอ่ะผมอ่ะเล่นนอกรอบมาเยอะมากเว้ยแรงก็อย่างที่เห็นว่าขึ้นสูงมาก
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แล้วก็แบบ คือกูได้เล่นโลมา5ตาติดแล้วกูก็เบื่อกูก็เลยเลือกป่ามา
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
เว้ยเลือกป่ามาแล้วเพื่อนแม่งแย่งคลิปรัวๆไอ้เหี้ย ห่วยเอ้ย ขนาดนี้แม่งไม่ต้องให้กูเล่นก็ได้ไอ้เหี้ยป่า
It's an entirely new vision.
มึงเป็นป่าแทนกูเหอะไอ้เหี้ย แย่งคลิปกูขนาดเนี้ย แย่งบัฟแดงบัฟฟ้าไม่เหลือเหี้ยอะไรให้กูป่าเลยอะ ศัตรูก็เวทเพื่อนก็แย่งไอ้เหี้ยไม่ต้องเอาแล้วกูอะบัฟกูอะไรปัญญาอ่อน
A painting is like a window
ดูทีมเขากับทีมเราไอ้เหี้ย
into the painter's mind.
ทีมเขาโคตรเกิดทีมเราโคตรกำไอ้เหี้ย กว่ากูจะได้คีปแต่ละตัวโคตรลำบากอ่ะ
โจมตี
เออเหี้ย
ลอเรียว
To paint more
ไม่รู้นะผมก็ไม่ค่อยมี
is to see more.
เทคนิคไง
โจมตี
เทคนิคการกระทำโง่ๆในสายตาเพื่อนของผมอาจจะดี
อาญา
เออแบบจริงๆมันอาจจะดี
An enemy has been defeated.
ก็นั่นแหละ
Shut down. An ally has been defeated. Double kill.
เออ
Enemy double kill.
แม่ง
Triple kill.
ตอนนี้นะเป็นตาที่กูมองว่าโอกาสกูแพ้โคตร
สุดยอด
เยอะ
You have defeated an enemy. Ace.
ไปพวกมึงอยากเจาะก็เจาะไอ้เหี้ย
Uncultured brutes, all of them.
เว้ยไม่ต้องมี หรอกกลัว
What do they know of an artist's struggle?
Your team has destroyed a tower.
เว้ยทอกชิบหาย
To paint more.
Your team has destroyed a tower.
ถอย
มึงอยากดันอะไรดันเลยไอ้เหี้ยตามสบายสัส
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตี Abyssal Dragon
แม่งกูอยากใจเย็นนะเว้ย แต่แม่งทำไม่ได้
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an
สวย
ก็มึงดู
ecstasy?
ดิ
Must have that illustrated.
คลิปกูหมดเลยเนี่ย ไม่เหลืออะไรให้กูเลยอ่ะมึงดูดิ
ถอยก่อน
โอ้ยเนี่ย บอกแล้วไม่ต้องให้กูป่าหรอกขนาดนี้ พ่อมึงป่า ไหมไอ้เหี้ย
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
เหี้ยเอ้ย
These are fine paints.
สัตว์เล่นก็โคตรโง่ เออแต่จริงๆผมก็ไม่มีสิทธิ์จะด่าหรอก
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สกอร์ดีกว่าผมอีก
To paint more is to see more.
ผมก็ไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วอ่ะ กูโดนแย่งป่ากูไม่เกิดแล้วตอนเนี้ย
An ally has been defeated.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูกไป
เข้าใจความรู้สึกปะ
Your tower has been destroyed.
ยังเลนกลาง
ความรู้สึกที่แบบทำยังไงมันก็ไม่เกิดแล้วตอนเนี้ย
Defeated. An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
Infinite Slayer has appeared.
แล้วแพ้ไปเลยไอ้ทีมเนี่ย
โหดเกิน
เล่นไงก็ไม่ชนะหรอก
Enemy double kill.
เฮีย
An ally has been defeated. Triple kill.
มาตีป้อมกูเลยเฮียจบไปสัตว์
Aced.
ไม่อยากทรมานกับทีมโง่ๆอย่างนี้ละ คลิปหนึ่งกูเล่นได้ตาเดียวเองนะเว้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
นี่ มา จบไอ้เหี้ย ทีมโง่ๆเงี้ยสัตว์คุย ไม่อยากหรอกอยู่หรอกทีมกากสัตว์ เฮ้ยแม่งไม่ได้เล่นออฟสักทีเฮ้ย เครียดกว่าเจอทีมโง่ก็ไม่ได้เล่นเลนที่อยากเล่นสักทีนั่นแหละมาช่างแม่ง อย่าโง่ๆไอ้เหี้ย ไปแล้วท่านผู้ชมไปละ